สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่อง YouTube กี้สาวลาว มื้อนี้บ่าวผู้ไทยพาสาวกี้มาเลาะตลาดห้วยขวางเนาะพี่น้อง พามาซื้อเครื่องก่อนสิเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็มาหาหมู่แด่เนาะมาหาหมู่แล้วก็มาเลาะซื้อเครื่องแด่
พอดีเลยค่ะ นั่นแหละ สวยเหลือตัวเดียวนะคะเป็นเดียวหมดเลย เหลือไซส์ใหญ่
ไม่เล็กหนูไม่ได้ใส่ไม่ได้โชว์เฉลย
ลองสวมดูสิ ดูให้สวมเลยไม่สวม
เอาสองตัวหนึ่ง
อืม
เอาตัวเอาก็ได้เอาสองตัวหนึ่ง
สองตัวหนึ่งบ่ฮะเสื้อ
เอาตัวหนึ่ง
นี่ก็ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกำลังพาสาวกี้ซื้อซื้อเสื้ออยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิ เอาทรงเพิ่นเอาทรงตัวหนึ่งแล้วก็เอาเสื้อสามตัวเนาะ ไว้ใส่เฮ็ดงาน นี่ก็หมู่บ่าวผู้ไทยเนาะพี่น้อง กองเบากองก็มีอย่าแจ้งไปเลยเนาะพี่น้อง กองมีแจ้งกับบ่าวผู้ไทยก็ขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องหรือว่าเสียงมีชัดไปเลยก็บ่าวผู้ไทยก็ขออภัยเนาะ บรรยากาศเนาะพี่น้องภายในงานเนาะ มื้อนี้ก็แม่นวันแรกเนาะพี่น้อง วันแรกของงาน วันแรกของงานเนาะพี่น้อง เพิ่นชี้เลยเพิ่น
อันนี้ว่าเจ็บ
บ่แม่น
จะเที่ยงไปไหม
ใช้เบิ่งเบิ่งก่อนแต่แป๊บ นี่ก็แม่นค่ะร้านขาย ขายจำพวกเคสโทรศัพท์เนาะพี่น้อง
คนนี้คนนี้
เออ เลือกเอาได้ไหมเคสโทรศัพท์ มือแรกมือแรกพี่น้อง
ไปไหนก็ดี ไปไหนก็ดี
ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้แล้วก็กับหมู่แล้วก็พากันได้ย่างเลาะแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังซื้อน้ำ จากอันจากอัน ไปซื้อ เจ้าจะโคตรเลย จ่ายแค่โคตรเดียว เอาเอาเอานี่เอาซื้อได้ ขอบคุณครับจ้าจ้าจ้า ขอบคุณครับ มาเบิ่งน้ำบ้านเพื่อนกับน้ำบ้านเฮาเนี่ยสีราคาจักบาทพี่น้อง อันนี้ขวดเท่าไหร่นะครับพี่
ขวดละยี่สิบจ้ะ
ขวดละ ขวดละเก้าบาทนะพี่น้อง ครับขอบคุณครับ ขวดละเก้าบาทไปพี่น้อง บ่าวผู้ไทยสิพาย่างเลาะเลยๆเนาะ เที่ยวงานห้วยกวาง
เอาเอาลูกกระทะเอาเอาเอาสีดูลิส
ตุนมีพี่น้อง ตอนมาทวิตบ่าวผู้ไทยไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า บ่าวผู้ไทยมาซื้อเครื่องอยู่ร้านนี้เนาะ ทุกอย่างสิบบาท ทุกอย่างสิบบาทเองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ จะเป็นคล้ายๆห้างวงวงดนตรีเนาะพี่น้อง ไปพวกย่างตามจ้อยไป ไปสิ้นสุดแล้วบ่ พายางเลาะแล้วได้พี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยไม่ค่อยฮู้เบิดเลยเนาะ
เสื้อแค่ยืด
นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง ราคาก็ เริ่มต้นจาก สี่สิบเก้าบาทเนาะ เก้าห้าสิบเก้าหกสิบเก้าแปดสิบเก้าเนาะ
กินหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะวะ
กินก็กิน นี่ก็เป็นร้านขายปลาหมึกเนาะปลาหมึก ขายลูกชิ้น
พี่น้องถ้าน่าสนใจเอาหมูกระทะ <laughs> มีหมออยู่ห้อง
<laughs> กลับบ้านมาได้
อยู่ห้องมีหมอ
ไปกินนะ กินก็กิน หันมาหาพี่น้องเลย ไทยก็เข้ามานั่งกินหมูกระทะนะพี่น้อง กำลังนั่งท่าเจ้าอยู่นี่
น้ำดื่มอะไรไหม มีโค้กมีน้ำเปล่า ไม่เอาค่ะมีมีแล้ว
ตอนนี้ก็นั่งท่าหมูกระทะมาก่อนเนาะ นั่งกินน้ำท่านี่ บ่าวผู้ไทยก็ซื้อไปแล้วละพี่น้อง
ข้าวหอม
หลายอย่างเติบเนาะ
เครื่องข้าวหอม
ซื้อเครื่องเข้าห้อง ก็มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็มี เสื้อของสาวกี้กับทรง
อันไหน
ก็เป็นจำพวกกังกระดาษเช็ดชู่นี่แหละ นี่ทุกคนก็กินอิ่มมาแล้วนะพี่น้องเบิด แล้วแต่หม้อพี่น้อง เชิญข้าเจ้ามาเช็คบิลก่อน ไป หลังจากเช็คบิลแล้วบ่าวผู้ไทยก็สิพายางเลาะเนาะพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็
ผู้หมอแวงบ่นี่
กินหมูกระทะเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็จ่ายเช็คคิดเงินเรียบร้อย
เตี้ย ผู้หมอแวง ผู้หมอแวง ผู้หมอแวง
power bank power bank เป็นยัง หลังจากบ่าวผู้ไทยกับสาวกี้ได้กับหมูแล้วก็กินหมูกระทะแล้วก็ เช็คบิลเรียบร้อยนะพี่น้องก็สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหอมๆเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
อันไทยมาโบน
ไป ย่างเลาะพี่น้อง ส่วนร้านค้านี่ก็เขาเจ้ากำลังมาเปิดเนาะ เปิดบางร้าน บางร้านก็ยังทันได้เปิดเพราะว่า เขาเจ้าเปิดมื้ออื่น สายไหมเนาะพี่น้อง สายไหมเป็นขนมหวาน ตอนนี้ก็เขาเจ้าขาย ผัดไทยเนาะ มันว่าผัดไทย มันว่าขนมเบื้อง ส่วน ส่วนส่วนทางนี้ขายเป็น ขนมจีบนะพี่น้องว่า ขายหมูปิ้งหมูย่างนี่แหละ หมูไทยโฮมเนาะ นี่เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องสีค่ำๆแล้ว
จะงามจะมางามเบิ่งเอาเองเด้อ
สีค่ำๆนี่กับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาก็ย่างมาบ้านเก่าอีกแล้วพี่น้อง คือสิย่างห้อมละจุด ส่วนร้านนี้ก็ขายเป็นลูกชิ้นเนาะส่วนร้านนั้นก็เป็น เป็นแบบแมงไม้ทอดเนาะพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เป็นน้ำส่วนนี้เป็น น้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยไปเมื่อนั้น ไม่เห็น
เห็นแต่เขาไปซื้ออยู่ห้อง
ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกำลังย่างหาร้านปลาเผาอยู่เนาะพี่น้อง อ่า น่าจะ น่าจะไม่ได้นะพี่น้องร้านปลาเผา อยู่ข้างนอกไม่ได้ปลาเผาข้างนอก ห้วยขวาง ตลาด
ย่างทานที่กันเลย
ไป สาวกี้เพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่เนาะพี่น้อง เออว่าถ้าถ้าเพิ่นยืนถ่ายรูปก็ได้ สิงซาสวรรค์ แต่ว่าวงดนตรีบ่าวผู้ไทยยังไม่ทันยังไม่เห็นเนาะน่าจะไม่ได้วงดนตรีเพราะว่า เห็นแต่ห้างน้อยๆนึงเนาะพี่น้อง นี่บ่าวผู้ไทยก็กะว่า สิกลับห้องละพี่น้อง เพราะว่าก็สีค่ำๆได้แหละเนาะ สิไปหาเลาะซื้อปลาเผาก่อนยังสิกลับเนาะพระซื้อปลาเผาไปพระน้องๆไปพระน้องสาวเนาะ ไปพี่น้องพบกันตอน ตอนกลับห้องเนาะพี่น้อง นี่
หนองหน้าอีมันก็ว่า
บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้ก็มาฮอดห้องเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังฮอด
ว่าพ่อกับน้องพี่น้องหัวหัวคัน
กำลังฮอดห้องนะพี่น้อง
มันก็เหม็นออกไป มันเหม็นสู้
นี่แหละกำลังมาฮอดห้อง ก็ไม่ได้เพื่อร้ายนะพี่น้อง ได้ของอยู่ของกินนี่แหละมีปลาเผาแล้วมีแก้วมีจอกมีเสื้อผ้าแล้วก็มีถ้วยมีโบงเนาะห้อง
เดี๋ยวนี่
ซื้อมาไว้ในห้องเนาะพี่น้อง ก็ ไม่ได้เพื่อร้ายแล้วก็มี น้ำแข็ง
แต่ก็ปั้นเงิน
<laughs> ก็โค้กเนาะ
เครื่องมันงามทรงงามเครื่อง
เอาเนาะพี่น้อง สำหรับใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพบมาพ้อกับบ่าวผู้ไทยและก็สาวกี้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
เครื่องมันไม่ทำทำมึง บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ่าวผู้ไทยขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี